สวัสดีครับ เอ เอส Play นำคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ รับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ลีกคัพรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับ วันนี้ครับนำคุณผู้ชมมาที่ทางด้านของทีมนครศรียูไนเต็ดนะครับ เป็นสนามเจ้าบ้านนะครับ แข่งขันที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นครศรียูไนเต็ดทีมจากมังกรฟ้าลีกเจอหนองบัวพิชญเอฟซีนะครับ ทีมจากรีโว่ไทยลีกครับ การบรรยายวันนี้มีคุณนฤทธิ์ศรีทอง และผมวีรวิทย์เจริญเชื้อครับ เริ่มเกมแล้วนะครับ เกมนี้ก็ นครศรียูไนเต็ดนะครับ เก็บตกบอลจังหวะนี้ครับ อันโตนิโอ ให้มาแต่ก็ยังไม่ผ่านครับ อันโตนิโอเวซูรายังให้ต่อไปได้ณัฐภูมิ ออกบอลขึ้นขวาก่อนที่จะเปิดเข้ามาลุ้น โอ้โหแม่เกี่ยวไม่ถึงครับ จังหวะนี้ของพรเทพ โอ้โหโอกาสลุ้นแล้วครับ ครั้งแรกของนครศรี
โอ้โหต้องบอกว่าน่าเสียดายสุดๆครับโอกาสครั้งแรกของเจ้าบ้านครับ นี่ครับดูครับขึ้นมาทางฝั่ง ขวาครับและนี่ครับแม่เข้าไม่ถึงนะครับ
แกนแกนของหนองบัวพิชยะหลายๆคนก็ผ่านประสบการณ์ลีกรองมานะครับ แล้วก็ลุยไปต่อเลยครับ จิรพันธ์ จิรพันธ์ ยังไม่มีจังหวะเปิดครับ โดนบังอยู่จิรพันธ์แหวกมาได้ แล้วไหลคืนลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห วรากรทองใบครับ มีจังหวะแล้วทำได้เลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ หนองบัวทีมเยือนออกนำ
ลูกนี้ต้องชมจิรพันธ์นะครับที่พาบอลไปสุดเส้นครับแล้วก็หักเข้ามาให้วรกรครับนี่ครับดูภาพช้าครับเจ้าตัว จิรพันธ์ครับไปสุดเส้นแล้วตัดเข้ามาครับเข้าทางวรากรครับแหมไม่เหลือครับลูกนี้จิรพันธ์นี่ก็ถือว่าเป็นดาวซันโวนครปฐมด้วยนะครับฤดูกาลที่แล้ว
โอ้โห เข้าหนักครับ จังหวะนี้ ใบเหลืองมาแล้วครับ ปานสิริครับ โดนใบเหลืองไปครับ
โอ้โหลูกนี้นี่ก็ไม่ตั้งใจครับ ปานสิริสุกุณีครับ นี่ครับโอ้โห ไปทางฝั่งวสันต์ครับ แฟนบอลเจ้าบ้านนะครับต้องกางร่มกันเลยโอ้โหร้อนจริงๆครับอากาศ
รักพงษ์ไหลสั้นแล้วครับ โอกาสของนครศรี อันโตนิโอ อันโตนิโอแทงต่อเดียโก้ พยายามจะพลิก ได้บอลทีที่โดนเข้าสองคนตลอด แล้วยิงลูกนี้ โอ้โห ได้ลุ้นเลยครับ แม่จังหวะยิงของนครศรีครับโดยณัฐภูมินะครับ
โอ้ แม่เห็นช่องครับกดด้วยขวาเลยครับ นิดเดียวครับ
กิติกร วสันต์ ให้มาที่ดนุสรณ์ครับ อันโตนิโอ อันโตนิโอยิงลูกนี้แหมไม่ตรงกรอบครับ อดิศักดิ์เลี้ยงวนแล้วไปได้เลยครับ สตวัตเปิดมาฝากที่เดียโก้ โดนรักโคสกัดได้แต่ในกรอบเขตโทษจากน่ากลัว ยิงมาจังหวะนี้ได้ลุ้นเลยครับ อดิศักดิ์ครับ
นี่ครับแม้ว่ารักพงจะสกัดไปแล้วครับแต่อดิศักดิ์ยังเบียดแล้วก็ ยิงมุมแคบเลยครับลูกนี้ โอ้โหชนเสานอกครับ
เกียรพันธ์คืนกลับไปสถาพร เปิดมาตรงกลางไม่มีจังหวะเข้าถึงครับมามูดยังตามเก็บมามูดยิง ใกล้เคียงครับ
โอกาสครั้งแรกของมามูดเลยนะครับไม่มีใครกล้าเข้าเลยครับเจอมามูดเข้าไป
คือถ้าวิถีตรงกรอบที่พงศกรน่าจะหมดสิทธิ์แล้วเหมือนกันครับ ผู้สินให้สัญญาณครับวสันต์ เปิดครอสเข้ามาเข้าศีรษะครับ แต่ว่าไม่ตรงกรอบครับขึ้นมาช่วยเติมของเอกลักษณ์
สำหรับนครศรีจังหวะนี้ครับ นี่ครับเอกลักษณ์ครับ ถือว่าโอกาสมาต้องจบให้ได้ครับและนี่แฮมิลตันโซเลสครับก็มาแทนอภิวัตรเพ็งประโคนครับตามตำแหน่งนะครับ
ที่บอลที่เป็นเลอสันเทียมราชนะครับเลอสัน เปิดบอลเข้ามาแล้วโหม่งลูกนี้นี่เลยครับ
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับแฮมิลตัน
แม่เรียกว่าลูกนี้แบบง่ายๆเลยนะครับเปิดมาครับเลอสัน
สิบเอ็ดลูกในลีกนี่เขาโหม่งไปห้านะครับแล้วนี่ก็มาโหม่งอีกแล้วครับ
ต้องชมคนเปิดด้วยนะครับมาที่จุดนัดพบเลยนะครับ ซึ่ง ไม่พลาดครับทางด้านของแฮมิลตัน
ให้คืนกลับมาสถาพรแฮมิลตัน บอลสั้นแต่ดีครับแฮมิลตัน ดีต่อแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเซฟได้ครับ บารอสทาเดลลี่ อีกครั้งหนึ่งครับชัดชัยเปิดเข้ามาเข้าศีรษะแฮมิลตันหม่งฉลับ สุดท้ายนี่ฟาวไปก่อนครับ
นี่ครับจังหวะนี้ทำชิ่งกันครับแฮมิลตันจ่ายง่ายๆครับให้กับบาลอสครับแต่ยังพงศกรยังล้มตัวสกัดไว้ได้ครับ โอ้โหทำชิ่งกัน
ลุยขึ้นมา มามูด โยนลูกไอ้โหม่งด้วยครับโอ้โห แต่โดนเหลี่ยมไม่ดีครับบารอสเดรี่นาทีสุดท้ายครับ เปิดมาในกรอบเขตโทษพักให้เดียโก้ยิงลูกนี้ตีไข่แตกสำเร็จครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ
ต้องชมครับลูกนี้ครับ ทางด้านของดิโก้โอลิวาน่าทำจนได้ครับให้กับแฟนๆนครศรีได้มาเฮกันนะครับ เดี๋ยวต้องดูนี่ครับวานิชนี่แตะพักอกให้เลยครับ แล้วก็ดิโก้ก็พักอกหนึ่งทีแล้วก็ยิงเข้าไปครับ นี่ครับ ถือว่าทำกันสวยครับจังหวะนี้ แหมได้ถ้าเร็วกว่านี้สักห้านาทีนี่ ลุ้นเลยนะครับ
และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมครับเป็นหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี นะครับทีมจากรีโวไทยลีกบุกมาชนะนครศรียูไนเต็ดครับทีมจากมังกรฟ้าลีกไปสองประตูต่อหนึ่งครับผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลรีโวลีกคัพต่อไปนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับในคู่นี้คุณนฤทธิ์ศรีทองและผมวิรวิทย์เจริญเชื้อลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ